จะมาให้ไอเดียเทคนิคสำหรับคนที่อยากจะสร้าง brand เป็นของตัวเอง โดยวันนี้จะเอา brand PetchPanTra ของเรามาอ้างอิงให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ คุณต้องเข้าใจก่อนว่าการสร้าง brand เนี่ยเป็นการสร้างความจดจำนะคะ ลูกค้าเห็น packaging หรือว่าสินค้าก็สามารถจำได้เลยว่า brand นี้เป็น brand อะไรและเป็น brand ของใคร ดังนั้นคุณควรจะกำหนดธีมสีโลโก้ให้ชัดเจน ของเราเนี่ยจะมีกล่องซึ่งเป็นธีมสีเดียวกับ brand PetchPanTra เลยก็คือสีดำนั่นเองค่ะ กล่องเราเนี่ยสามารถใส่จิวเวลรี่ได้หลากหลายเลย ใบรับประกันของเราจะมี สอง แบบ แบบแรกเลยคือสำหรับงานทองแท้ แบบที่ สอง เลยคืองานชุบทองค่ะทำแยกเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสะดวกต่อการที่นำใบรับประกันเนี่ยมาดูแลเครื่องประดับหลังจากการซื้อของเราไปแล้ว เราจะมีวันที่ซื้อสินค้ารวมถึงลายเซ็นที่ approve ว่าซื้อจากสาขาไหนจากที่ไหนไป เราจะมีซองใส่จิวเวลรี่ให้ซึ่งเป็นสีดำนะคะ สังเกตดูแล้วก็จะมีโลโก้เป็นหนังกำมะหยี่อย่างดีเลยค่ะ เพื่อที่จะเป็นการให้กับลูกค้า วี ไอ พี ที่ซื้อสินค้าของเรา รวมถึงจะมีการแจกในช่วงโปรโมชั่นต่างๆ สังเกตดูว่าจะเป็นการตัดเย็บอย่างดีเยี่ยมเลย ที่สำคัญค่ะเราจะมีใบ Jewelry Care Card ค่ะ เป็นการดูแลรักษาเครื่องประดับ ใครที่ทำ brand จิวเวลรี่นะคะ สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ เพื่อที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเขารู้สึกประทับใจด้วยเป็นเหมือนกับใบที่ให้ลูกค้าหลังจากการขายนั่นเองค่ะ อุปกรณ์ที่จะทำให้คุณดูเป็นมืออาชีพนะคะ นั่นก็คือกระบองวัดแหวนหรืออุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับ brand ของคุณนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องวัดแหวนที่เรามอบให้ลูกค้าที่ซื้อสินค้าของเราทุกคนที่ไม่รู้ไซส์ก็สามารถขอได้ฟรีเลยค่ะ เพื่อเป็นการเสริมสร้าง service นะคะ ถัดมาสำหรับคนที่ขายออนไลน์นะคะ อย่าลืมให้ความใส่ใจกับอุปกรณ์หนีบเพชร หรือว่ากล้องตัวนี้เนี่ยเราจะเรียกว่ากล้อง Idea Scope ค่ะสำหรับส่องเพชร เหลี่ยมเพชร Heart and Arrow หรือว่าเหลี่ยมเพชรร้อยเหลี่ยมให้คนเห็นได้ว่าเราเนี่ยมีเพชรที่สวยงามเหมือนจริงนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นไอเดียคร่าวๆนะคะ อย่าลืมค่ะว่าบริการหลังการขายธีมธีมสีโลโก้นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นการสร้าง brand ให้กับเรานั่นเองค่ะ